สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีตอนดึกเลยนะคะวันนี้อาจารย์ขออนุญาตอัดคลิปนะคะแนะนำการเขียนบทที่หนึ่งง่ายๆให้กับนักศึกษาดูนะคะจริงๆแล้วบทที่หนึ่งถามอาจารย์ว่ามีความสำคัญไหมบทที่หนึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะลูกๆเพราะจะบอกว่าทำไมเราถึงทำงานวิจัยเรื่องนั้นๆหนูต้องจำไว้อย่างหนึ่งนะลูกนะสิ่งที่หนูเลือกโปรเจกต์มาหรือทำงานวิจัยแสดงว่า มันมีปัญหาเราถึงงานทำงานวิจัยเรื่องนั้นไม่ใช่เพราะเราอยากทำแสดงว่ามันต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนเลยว่าต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะตัวอย่างนะ ขออนุญาตกลุ่มนี้ก็แล้วกันนะคะโอเค รอสักครู่นะคะรอโหลดไฟล์สักครู่หนึ่ง โอเคค่ะ บทที่หนึ่งหัวข้อนะคะในส่วนของบทที่หนึ่งบทนำหัวข้อจะประกอบไปด้วยทั้งหมดอยู่ห้าหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดทีละหัวข้อนะคะ หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์ หนึ่งจุดสาม ขอบเขตการศึกษา นะคะ อันที่สี่ประโยชน์ที่จะได้รับ สุดท้ายก็คือเกี่ยวกับการนิยามศัพท์ก็คือ หนึ่งจุดห้า ลูกๆจะต้องเรียงตามหัวข้อนี้บางกลุ่มที่ครูส่งให้มีการสลับระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า ขอให้เป็นตามกลุ่มนี้เลยนะคะหลักการนะคะกลับมาสู่ค่ะในส่วนของบทนำนะคะ บทนำนะคะเด็กๆค่ะบทนำจะประกอบไปด้วยสามย่อหน้าหลักการเขียนจริงๆ หนึ่ง ความเป็นมาของปัญหาประกอบไปด้วยสามย่อหน้า หนึ่ง เป็นการเกริ่นเรื่องทั่วๆไป กลุ่มนี้เขาจะพัฒนาระบบให้เจ้าหน้าที่สารบรรณบริหารเกี่ยวกับระบบรับส่งหนังสือเพราะฉะนั้นย่อหน้าที่หนึ่งเขาจะพูดเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีถามว่าตรงนี้เราโม้ได้ไหมหรือครูไปเอามาจับตรงไหนได้ไหมครูจะบอกเลยว่าตรงนี้เราไม่สามารถโม้ได้เราต้องมีเอกสารประกอบหรือเอกสารอ้างอิงเดี๋ยวครูจะสอนว่าอาจารย์คะถ้าเราอยากเอาย่อหน้าว่าความเป็นมาของคอมพิวเตอร์หรือความสำคัญของของคอมพิวเตอร์เนี่ยหนูสามารถไปโหลดที่ไหนได้บ้าง ครูจะสอนหาบทความที่เกี่ยวข้องโอเคนะย่อหน้าที่สองจะเป็นการเกริ่นปัญหาว่าเราทำเรื่องนี้เพราะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวอาจารย์ทิ้งย่อหน้าที่หนึ่งไว้ก่อนนะ ย่อหน้าที่สองตัวอย่างเช่น ครูจะทำเกี่ยวกับเว็บไซต์นะคะ ประชาสัมพันธ์โรงเรียนกอไก่ ครูต้องบอกเลยว่าจากการศึกษาข้อมูลโรงเรียนกอไก่เนี่ย พบว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในชนบทห่างไกลมาก แต่เป็นโรงเรียนที่มีการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงระดับประถมนะคะ แต่และการและการสำรวจข้อมูลก็พบว่าเขาไม่มีการทำเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์เลย ต้องพูดถึงปัญหา อ๋อ เขาไม่มีเว็บนะ แล้วถ้าเขาไม่มีเว็บจะมีผลเสียอะไรลองไปดูว่า เอ๊ะ ถ้าไม่มีเว็บเนาะ ก็จะทำให้คนทั่วไปไม่รู้ว่า เออ มีโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะ ไม่ทำให้ผู้ปกครองไม่รู้ว่า เออ โรงเรียนนี้เปิดตั้งแต่ระดับอะไรบ้างถึงระดับอะไรบ้าง นะคะ นอกจากนั้นก็คือยังไม่มีการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนว่า เอ๊ะ แต่โรงเรียนของเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ใครเป็นผอ.ใครเป็นครูนะคะ สมมตินะ มีครูอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้าง และปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น ลองไปอ่าน paper มาเยอะๆ แล้วหนูจะเขียนปัญหาได้ ตัวอย่างเช่นกลุ่มนี้ เขาบอกว่าพบว่าเจ้าหน้าที่สารบัญบริหารนะปัจจุบันเนี่ยมีการบันทึกอยู่ในลักษณะของกระดาษ ถามว่าทำงานกระดาษถามว่าข้อดีไหม มันก็ดีนะ มันง่ายเขียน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  แต่ ปัญหาของเขาก็คือว่า บันทึกลงไปว่ามีหนังสือรับอะไรบ้าง หนังสือส่งอะไรบ้าง นักศึกษาอย่าคิดว่ามันจบแค่นั้นนะ สมมติวันหนึ่งเนี่ย เอ๊ะ ฉันเคยทำบันทึกซ่อมแอร์ไปเมื่อหกเดือนที่แล้ว แล้วหนังสือตอนนั้นถึงตรงไหนละ สารพันต้องมาค้นนะคะว่า เอ๊ะ อาจารย์จำได้ไหมคะ ปัจจุบันนี้เขาจะถามอาจารย์ว่า อาจารย์คะ อาจารย์จำได้ไหม อาจารย์เคยเขียนเดือนไหน เขาจะไปเปิดสมุด แล้วก็ค้นค้นค้น กว่าจะเจอบางทีหนึ่งวันยังไม่เจอเลย ต้องข้ามวันนะคะ ถึงจะเจอ เห็นไหมคะ นี่คือปัญหาว่าถ้าเรามีการบันทึกหนังสือรับหนังสือส่งลงกระดาษ มันง่าย เขียนเขียนเขียนแล้วก็เสร็จผิดแล้วก็ลบนะคะ ปัญหาก็คือเกิดความไม่สะดวกในการสืบค้นนะคะ หนังสือนั้นๆนะคะ เพื่อจะติดตามว่า เอ๊ะ เรื่องที่ฉันส่งถึงไหนละ แล้วเรื่องที่ฉันส่งเนี่ยไปถึงผู้บริหารหรือยัง ถึงคณบดีหรือยังนะคะ ย่อหน้าที่สามค่ะ ให้เขียน step เหมือนเพื่อนเลยว่า จากปัญจากเหตุผลและปัญหาดังกล่าวเนาะ เราถึงพัฒนาระบบอะไรตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะคะลูก และประโยชน์ของเราคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อองค์กรต่อประเทศชาติต่อหน่วยงานยังไง เขียนมาค่ะ อันนี้โมได้ โอเคนะ คราวนี้ครูจะกลับมาย่อหน้าที่หนึ่ง สมมุติลูกจะถามว่าครูขาหนูมาที่ย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ย หนูอยากจะหาเอกสารที่เกี่ยวข้องครูจะสอนหนูครูทำยังไงคะ โอเคค่ะ ลูกมาถึงเลย ลูกไม่ต้องทำ วี พี เอ็น อะไรแล้ว ลูกพิมพ์คำว่า Google เลย โอเคนะ ครูกดที่ Google เช่น ครูจะหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ ความสำคัญของคอมพิวเตอร์ โอเคนะ ครูคีย์เลย โอเคนะ หมดแล้วนะ ความสำคัญของคอมพิวเตอร์ โอเค หลังจากที่คีย์เสร็จนะคะ อ่ะ อาจารย์คีย์ในนี้ให้กันแล้วกันเนาะ ง่ายกว่าเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ความสำคัญของคอมพิวเตอร์พิมพ์คำว่าไทโจลงไปด้วย อย่าลืมนะทุกคนพิมพ์คำว่าไทโจลงไปด้วย เพราะเวลาที่เขาสืบค้นให้เรา เขาจะหาเป็นประเภทงานที่เป็น paper ที่ไม่มีกี่ที่มีประมาณห้าหน้าถึงสิบสองหน้าให้เรา ถ้าลูกไม่มีคำว่าไทโจปุ๊บ มันจะเข้าเว็บไซต์บ้าง หรือเข้าเอกสารหรือเข้างานวิจัยที่เป็นห้าบทบ้างนะคะ อ่านยังไงก็อ่านไม่หมดเพราะไม่ใช่งานของเรานะคะ Enter เสร็จลูกลองสังเกตนะ โอ้โห เขาจะมี paper เต็มไปหมดเลยนะคะ ลูกก็ลองเลือกมา โอเคไหมว่าจะเอา paper ไหนเป็นต้นแบบของเขาเราดี เช่น โอ้ย อันนี้น่าจะโอเคนะ เกิดถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ โอเค ครูเปิดแล้วนะ Save โอเคนะ โอ้โห มีเยอะแยะไปหมดเลย แล้วถ้าจะเปิดยังไงเนี่ย โอเคเนาะ อันนี้มันจะเป็น full paper เนาะ ครูออกก่อนดีกว่าเนาะ ลองเอาเป็นเรื่องๆนะ เดี๋ยวเราจะดูไม่เป็นเนาะ อ่ะ เอาเรื่องนี้ก็แล้วกัน ได้ละ หลังจากที่เราค้นหา paper หรือบทความวิชาการขึ้นมา สิ่งที่หนูต้องดูหนึ่ง ต้องรู้ว่ามาจากวารสารอะไร แล้วเขาตีพิมพ์ปีตีพิมพ์เมื่อไหร่ โอเคนะ เขาตีพิมพ์เมื่อปีหนึ่งเก้า เมื่อปีสองศูนย์หนึ่งเก้า เอาเครื่องคิดเลขลบดูนะ สองศูนย์หนึ่งเก้า ปีไหนเนาะ เดี๋ยวครูลองกดดูนะ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ กดเครื่องคิดเลขแป๊บแป๊บนะคะ โอเค หาเครื่องคิดเลขไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนาะ เครื่องคิดเลข โอเคนะ สองศูนย์หนึ่งเก้า บวกห้าสี่สาม ตรงกับปีหกสอง โอเค ยังไม่เชยนะ ยังไม่เชยเนาะ ยังเป็นปีหกสองอยู่ โอเคนะ เขาจะมีบทนำ เช่นเราบอกโห คนนี้เขียนบทนำได้ดีจังเลยอะ ทักษะการเรียนรู้สำหรับอนาคต โอเค หนูอยากได้ย่อนี้หน้านี้มานะคะ โอเค เราเอาย่อหน้ามาเหมือนเขาก็ได้อาจารย์อนุโลม โอเคนะ หรือเราอาจจะบอกว่าเอออาจารย์ หนูน่ะอยากได้ย่อหน้านี้นะ อยาก อยากได้มาแค่บางส่วนแค่นั้นเอง หนูไม่ได้อยากได้ทั้งหมดเลยนะคะ อาจารย์ สมมตินะ สมมติอาจารย์สมมตินะคะ สมมุติว่า อาจารย์อยากได้เฉพาะบางย่อหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ อาจารย์อยากได้ย่อหน้านี้โอเค แล้วพร้อมกับความคิดเห็นลงไปด้วยโอเคอาจารย์ก็พิมพ์เลย แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นนิดนึงอ่า อาจารย์คิดอย่าไปลอกตามเขาหมดนะลูกนะลอกตั้งแต่ปีสี่เก้านะคะโอ้โหเชยมากเลยแต่ครูจะให้เกียรติ paper นี้ครูจะอ้างอิงยังไงการให้เกียรติ paper นี้ก่อนอื่นลูกต้องดูค่ะ ว่าเขาชื่ออะไร ชื่อเจ้าของงาน เขาชื่อว่าศรีสุดา และจันทรนเรศนะคะคุณนเรศคุณนะคะหนึ่งสองสามสี่มีผู้แต่งตั้งสี่คนครูจะบอกหนูเลยว่า ถ้ามีผู้แต่งเยอะแยะแบบนี้โอเคนะเราจะใส่ยังไงโอเคนะวิธีการอ้างอิงโอเคนะ ครูจะไปเปิดที่ Microsoft Word นะคะ รอแป๊บแป๊บ โอเคนะตะกี้ครูลอกของเขามาเนาะ ครูก็พิมพ์เลยปึ๊บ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 โอเค ครูพิมพ์นะอ่ะครูพิมพ์ตามเขาการเขียนบทนำอาจารย์ขอเลยนะให้เขียนได้ประมาณหนึ่งหน้าหรือเกือบหน้านะคะเขียนไปเลย เพื่อนที่ส่งคนแรกตะกี้เขาเขียนดีนะเขาเขียนถึงปัญหาย่อหน้าที่สองแต่เขาขาดย่อหน้าที่หนึ่งกับที่สามแค่นั้นเองอ่ะเขียนเสร็จวิธีการอ้างอิง อ้างอิงแบบนี้นะลูกๆนะ ถ้าเกิดว่างานวิจัยนี้ มีผู้แต่งตะกี้ที่อาจารย์สอนดูตรงไหนมีสามคนอ่ะใส่แบบไหน ถ้ามีสามคนเช่นเขาชื่อการดา สีใจ คนที่สองชื่อ สีทนใจดี นะคะสมมุติเขามีสามคนนะและ กรอน่ารักใส่แบบนี้นะคะคอมมา หลังคอมมาข้อหนึ่งปีพศที่ paper นั้นตีพิมพ์ตะกี้ครูจำได้ว่าเป็นสองห้าหกสองโอเคนะ หนูก็ใส่ไปสองห้าหกสองอันนี้คือกรณีที่ มี ผู้แต่งทั้งหมดอยู่สามคน แต่ถ้ามีผู้แต่งคนเดียวหนูก็ใส่แค่คนเดียวแล้วก็คอมมา ปีพศ แต่กรณีที่มีผู้แต่งสองคนหนูก็ใส่และ สมมุตินะครูเอกครูเนาะและ คอมมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ปีพศ แต่กรณีที่มีผู้แต่งมากกว่าสามคนขึ้นไปใส่คนเดียวแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ และคณะถ้ามีผู้แต่งมากกว่าสามคนนะคะและคณะคอมมา ปีพศ วงเล็บปิดนะคะใส่แค่นี้นะคะ ครูไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะหลักสูตรวิวแต่ขอให้มีย่อหน้าบทนำตามที่ครูบอกนะคะครูเข้าใจว่าหนูทำงานด้วยนะคะ หลังจากที่เขียนเสร็จนะคะต่อมาองค์ประกอบต่อมานะคะ วัตถุประสงค์วัตถุประสงค์ลูกๆจะมีทั้งหมดอยู่สามข้อเหมือนเพื่อนเลยอันแรกก็คือออกแบบโอเคนะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่หนึ่งคือการออกแบบนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ ส่วนอันที่สองเป็นการพัฒนาเช่น ชื่อระบบก็ใส่ไปเลยเช่นการออกแบบระบบตามด้วยชื่อระบบทำไมบางคนอาจารย์ถึงบอกหัวข้อไม่ผ่านหัวข้อไม่โอเคไม่ชัดเจน ครูจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรบอกว่าการเขียนโปรแกรมครูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูเขียนโปรแกรมอะไร หนูเขียนแค่นั้นเวลาไปสอบกับกรรมการครูบอกเลยนะว่าจะไม่ผ่านเขียนให้ชัดเจนเช่นจะเขียนโปรแกรมเพื่อคำนวณภาษีให้กับ แผนกกอไก่ใส่ไปเลยค่ะชัดเจนโอเคนะวัตถุประสงค์มีสามข้อนะคะหนึ่งเพื่อออกแบบตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเรา สองเพื่อพัฒนาระบบตามด้วยชื่อโปรเจกต์ของเรา คนนี้ผิดนะคะอันที่สาม บอกไปเลยค่ะเพื่อประเมินความพึงพอใจต่อตามด้วยชื่อระบบใส่นะเพื่อประเมินความพึงพอใจโอเคนะ ต่อใส่ไปเลย ตามด้วยชื่อของระบบโอเคนะไม่รู้ชื่อระบบอะไร x x x ครูเขียนอย่างนี้นะ ต่อมาค่ะ ขอบเขตการศึกษาขอบเขตการศึกษาในกรณีที่พัฒนาระบบอย่างเช่นคนที่เขียนโปรแกรมต้องบอกเลยนะคะว่าระบบของเราผู้ดูแลระบบทำอะไรได้บ้างเจ้าหน้าที่ทำอะไรได้บ้างผู้ใช้ทำอะไรได้บ้าง แต่ในกรณีที่ใครที่ทำพัฒนาบทเรียนหรือทำเว็บไซต์จะต้องบอกว่าเรามีรายละเอียดเกี่ยวกับเว็บไซต์อะไรบ้างเช่นจะทำวัดเช่น จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติความเป็นมากิจกรรมในวัดผู้นำชุมชนสมมุตินะรูปกิจกรรมหรือถ้าจะทำการแนะนำ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวต้องบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างที่จะแนะนำในจังหวัดสกลเช่นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณสถานสมมุตินะคะสถานที่ท่องเที่ยว เชิงสินค้าโอท็อปอาจารย์สมมุติเฉยๆนะหรือจะเป็นการสมมุติสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอก็เขียนมาขอบเขตตัวนี้จะบอกว่างานเราต้องทำอะไรบ้างโอเคไหมคะตรงนี้ ทันเนาะหรือใครบอกว่าจะพัฒนาบทเรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นต้องบอกว่าคุณจะทำอะไรบ้างพัฒนาบทเรียนออนไลน์เช่นประวัติความเป็นมาของคอมพิวเตอร์องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ก็เขียนลงไปโอเคนะทางด้านฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ peopleware คุณก็ list ลงมาว่างานคุณจะมีประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ เป็นเรื่องของประโยค ประโยคจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ จะมีมากกว่าวัตถุประสงค์ก็ไม่เป็นไร วัตถุประสงค์มีสามข้อ ประโยชน์ก็ต้องมีสามข้อหรือมากกว่า สุดท้ายค่ะ หนึ่งจุดห้า เป็นการนิยามศัพท์ นิยามศัพท์เอามาจากชื่อหัวข้อแล้วมาแต่ง นิยามศัพท์เป็นการแต่งขึ้นมาเอง เช่นเขาบอกว่า สมุดจดบันทึก อ่า สมมตินะ อาจารย์ขอดูนิดนึงนะ ระบบฐานข้อมูลเขาบอกว่าเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลที่สามารถทำการรวบรวมวิเคราะห์ประมวลผล อ่ะ เราก็ต้องเขียน เราแต่งนิยามศัพท์ขึ้นมาเองนะคะ ในส่วนของนิยามศัพท์ ให้มันสอดคล้องกับหัวข้อ เช่น จะพัฒนาเว็บไซต์วัด กอไก่ บอกเลยว่าวัดกอไก่คืออะไร เว็บไซต์คืออะไรนะ การประเมินความพึงพอใจคืออะไร ให้ได้ทั้งหมดอยู่ สามถึงห้า คำนะคะ ในส่วนของนิยามศัพท์ โอเคนะ สามถึงห้า คำ แตกมาจากวัตถุประสงค์ชื่อเรื่อง เช่น สรัญยูบอกว่าผมจะพัฒนาโปรแกรม ภาษีอากรบริษัทกอไก่ ต้องบอกว่าภาษีอากรคุณคิดว่าคืออะไร นะคะ แผนกกอไก่หมายถึงแผนกอะไร แล้วโปรแกรมสำหรับบริษัทกอไก่คืออะไร ก็ต้องนิยามศัพท์มา สามถึงห้า คำนะคะ ส่งด้วยไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ส่งอาจารย์นะคะ พยายามส่งนะคะ วันศุกร์หน้า เพราะศุกร์หน้า ครูจะให้ตัวอย่างบทที่สองไปนะคะ โอเคเนาะ มีประมาณนี้นะคะ บทที่หนึ่ง สรุปอีกครั้งหนึ่ง บทที่หนึ่ง บทนำประกอบไปด้วยทั้งหมดอยู่ห้าหัวข้อ อันที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญ จะต้องมีสามย่อหน้า ย่อหน้าแรกเป็นการเกริ่นทั่วๆไป เช่น จะทำวัด จะพูดถึงวัดก็ได้ ครูก็ไม่ซีเรียส จะทำบทเรียนออนไลน์พูดก็ได้ว่าบทเรียนออนไลน์มีประโยชน์ยังไง ครูก็ไม่ซีเรียส ย่อหน้าที่สอง ต้องพูดถึงปัญหางานค่ะ ว่าทำไมเราต้องทำ ตัวนี้คือปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ ย่อหน้าที่สาม เขียนเหมือนเพื่อนได้เลย เป็นการสรุปว่าเราจะทำเรื่องอะไรแล้วมีประโยชน์ยังไง ต่อมาหัวข้อ หนึ่งจุดสอง วัตถุประสงค์จะต้องมีสามข้อมี keyword อยู่สามข้อดังนี้ หนึ่ง ออกแบบตามด้วยชื่อระบบ สอง พัฒนาตามด้วยชื่อระบบ สาม ประเมินความพึงพอใจต่อตามด้วยชื่อระบบ หนึ่งจุดสาม นะคะ หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ หัวข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ ขอบเขต ขอบเขตจะบอกว่าเราจะทำอะไรบ้างในโปรเจกต์นั้น จะพัฒนาอะไรบ้าง เช่น จะทำเกี่ยวกับเว็บไซต์แนะนำจังหวัดสกล คุณจะแนะนำอะไรบ้าง คุณต้องเขียนมาให้ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆจะต้องประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ถ้าเป็นส่วนของเว็บไซต์ก็ต้ององค์ประกอบตามเว็บไซต์เลยลองเข้าไปดูเว็บไซต์วัดว่าเวลาเราไปวัดเนี่ยเขาจะแนะนำอะไรบ้างก็ต้องตามนั้นเลยนะคะต่อมานะคะประโยคครูบอกแล้วว่าประโยคจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์สามารถมีมากได้กว่าวัตถุประสงค์นะคะต่อมาค่ะนิยามศัพท์ให้ สามถึงห้า คำนำมาจากไหนคะนิยามศัพท์เอามาจากชื่อโปรเจกต์บวกกับวัตถุประสงค์โอเคนะคะแล้วหนูจะได้นิยามศัพท์นะคะชั่วโมงนี้นะคะขออนุญาตนะคะอัดคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะขอรบกวนเวลาเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะส่งการบ้านภายในวันศุกร์หน้าเพราะว่าวันเสาร์หน้าครูก็จะให้ทำบทที่สองแล้วนะคะสวัสดีค่ะ